ไป ช่วยยายขนดินเข้ามาเด้อ สวัสดีค่ะ พบกับช่องน้องใบเตยแฟมิลี่ค่ะ มาดูหมูอ้วน โอ้ย จะช่วยยายเอาดินขนดินเข้ามาในบ้านตัวเอง เฮ้ย โอ้ยสาดหน้าใส่แม่อีกแล้ว กระต่ายกับเต่าก่อนเร็วกระต่ายกับเต่าเร็วอะแต๊ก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 ก่อนเร็วทำไง นี่ยายกวาดออกมาเนี่ยน้องบัวก็กวาดต่อเลย มาไป คุณยายจะพา เด็กหญิงบัวกับเด็กหญิงตัง ขนเข้าไปข้างใน
บัวบัวบัว
บัวช่วยยายเร็ว
บัวมาเร็วลูกหลาน ลูกหลานเอาเข้าไป ไปเล่นลูกหลาน
นอนไปสองรอบแล้วนะคะ ตั้งแต่เช้ามา ได้ที่นอนใหม่นั้นได้นอนกองทรายหนูจ๋านอนสบายเลยวันนี้
เดี๋ยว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 
ได้ที่นอนใหม่เยอะนอนสบายเลยเหรอคะ ฮะ หนูจ๋าได้ที่นอนใหม่นอนสบายเลยนะนอนสองรอบแล้วค่ะแต่เช้ามา ดูมือมัน กวนมาทั้งทีลูกเอาไว้ให้หลานนอนทั้งที มุลงแล้วมุลงแล้ว มุแล้ว ยายกับหลานก็ช่วยพี่ตังพี่ตังช่วย บัวบัวมาขนเข้าบ้านลูกบัวขนเข้าบ้านแล้ว มาขนเข้าบ้านแล้วเอาไว้ไปนอนแล้ว
เออทำอะไรเอออย่ากระตาตะกร้าเร็ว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 
<laughs> เห็นตาตาเฮ้ยเห็นตาตา เห็นตาตา ยายจุ๊บยายก่อนจุ๊บยายก่อนยายเหนื่อยไหมยาย แม่เหนื่อยไหมแม่ นอนสองรอบแล้วเก่งลูกเก่งเก่ง ไม่มีคม ติดตั้งเกาหลังให้น้องให้น้องนอนแล้ว บัวตาหลับตามุ้ยๆเลยเร็ว โอ้ได้นอนเย็นดินทรายสบายใจนะคะแม่ๆค่ะ หมูจ๋า baibua ขอบคุณพี่ลูกน้ำแล้วก็คุณแม่กรมากๆเลยค่ะ วันนี้นะคะได้ดินทรายนอนสองรอบเลยค่ะแม่ๆจ๋า หมูอ้วนของเรา <laughs> นอนตรงนั้นแหละลูกที่นอนใหม่ของบัว baibua ไม่มี ที่นอนนุ่มๆหนูจ๋ามีดินทรายก็เย็นสบายแล้วค่ะขอบคุณแม่ๆนะคะ นี่
บัว
<laughs> โกยเข้ามาหนูโกยเข้ามา โกยเข้ามาแล้ว เอ๊ะเอ๊ะ เอ๊ะหนูจะนอนแล้วค่ะ หนูจะนอนเล่นแล้วค่ะ หมออ้วนจะนอนแล้วค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะว้าย <laughs> บอกเห็นกล้องไม่ได้นะจะแกล้งแม่ควาน จะมาเอาดินใส่แม่ไม่ได้ลูก <laughs> เห็นไม่ได้เลยนะคะกล้องนี้ นอนลงนอนลงแล้ว นอนเร็วแล้วดินทรายเย็นแล้วมุมุแล้ว เอามุมุแล้ว มุมุเลยลูกมุมุเลย นอนลงมุมุจ้าจ้า สนุกไหมคะมีความสุขขอบคุณค่ายัง <laughs> จะแกล้งยาย <laughs> จะแกล้งยายไม่ได้นะลูกยายไม่มีแรงแข่งกับหนูแล้ว แรงยายไม่สู้แล้ว ไหน ขอบคุณค่าหรือยังขอบคุณค่าก่อนขอบคุณค่าก่อนเร็วลูกสาวเร็วดูค่ะเล่นดินตาเลยเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเด็กน้อยนี่ เด็กน้อยจะปีนโคกไปไหนคะไปนอนมุมุไป มุมุเด้อ นี่ มุมุเด้อมุมุไป เอเอไป นอนเอเอเลยไป โอ้ยที่นอนนุ่มๆแล้วลูกหลานแล้ว นอนที่นอนนุ่มๆก่อนโอ้โหมีผายลมด้วย มีผายลมด้วย เป็นผู้สาวยังไงเนี่ย
ตามเรือ
แน่ โมลง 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 เออ โมโมก่อน ขอบคุณค่ะ ได้ที่นอนใหม่นอนสองรอบแล้วค่ะ
จับตัวลงจับตัวลง
นอนเยอะๆลูกกลางวันน่ะ จะได้มีแรง baibua ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ แวะมาทักทายพูดคุย ขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ทุกท่านนะคะ ที่เมตตาน้อง baibua นะคะ และครอบครัวค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ใบเตยแฟมิลี่ด้วยนะคะ แม่ๆจ๋ากราบสวัสดีนะคะ ขอบคุณค่ะ